เหนียงเหนียงชื่อจริงชื่ออะไรนะคะเหนียง
ชื่อติ๊กกี้
อ๋อติ๊กเกียอายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุสามสิบจ้ะ
สามสิบแล้วก็ได้ยินว่าเหนียงจบพุทธศาสนาจากมจรสุรินทร์เนาะโอ้เรียนสูงมาก อันเหนียงพี่ขอถามเลยว่าอันเหนียงอบมากี่ปีแล้วจ้ะที่นี่
โอ้ยอบมาเกือบสิบปีแล้วแม่
สิบปีแล้ว
ใช่ค่ะเกือบเกือบประมาณเกือบสิบปีนี่แหละ
โอ้
จ้ะ
ถือว่าเป็นลูกค้า วี ไอ พี
ค่ะ
เป็นลูกค้า วี ไอ พี
มาบ่อยมากับเพื่อนบ่อย
มากับเพื่อนโอเคเหนียงพี่ถามหน่อยนิดนึงว่าปกติแล้วเนี่ยเอ่อปัจจุบันเราทำงานอะไรอะ
ปัจจุบันทำงานฟรีแลนซ์ค่ะแม่
ฟรีแลนซ์อ๋อฟรีแลนเซอร์กับ
ค่ะกับสถานที่ค่ะจัดดอกไม้ทำใบสี
พูดหัตถกรรมทำบายศรีอ๋อ
ค่ะ มีบ้างค่ะมีเป็นบางบางเวลาบางช่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่แบบเหมือนจะส่งงานไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีแบบอดหลับอดนอนบ้างไหมอย่างนั้น
ใช่มีค่ะแม่
อืมประมาณนั้นโอเคและอาการเครียดเป็นไงบ้างเนี่ย
การเครียดอาการเครียดเหรอเครียดมันมันหนูเป็นคนที่จัดการกับความเครียดได้ดีมาก
นอนไม่หลับรู้สึก หนักหัวแบบ อืมอืมอืมเหมือนตัวเองเป็นคนฉลาดอยู่
ใช่ใช่แล้วก็ ก็เป็นแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงหนูก็ดีขึ้นแล้ว
อ๋ออะเครียดเครียดยังไงคือมันมันวิตกเฉยๆหรือว่าใจ
วิตกวิ เหมือนเราบริหารเวลาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่า
ในในช่วงเวลานั้น
ก็จะเป็นลักษณะการเครียดในงานแบบนี้มากกว่า มีนอนไม่หลับบ้างไหมกระตุกกลางคืนพะวงผวาอะไรอย่างเงี้ย
บอกนอนไม่หลับมีอยู่แม่นอนไม่หลับของหนูเกิดจากกรดไหลย้อน
อ๋อ อ๋อเป็น
ที่ที่ที่เกี่ยวกับการกินของหนูเอง
เรื่องสุขภาพแต่เหนียงเหนียงไม่ได้เป็นโรคทางร่างกายอะไรใช่ไหมไม่ได้เป็นโรคอ๋อโอเคใช่ไหมแต่ในร่างกายปกติเนาะทีนี้ถึงเพราะว่าถึงอยากรู้ว่าปกติคนธรรมดาเขามาอบเนี่ยเขามาอบวัตถุประสงค์อะไรอย่างนี้ไงถ้าถ้าเป็นคนเป็นโรคเขาก็จะมาอบเพื่อร่างกายเนาะอะไรเงี้ยมันก็จะมันจะจำแนกยากประมาณนั้น
ใช่ใช่ ไม่ไม่ได้เป็นอะไร ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พี่ขอถามนิดนึงว่าปกติเรามาอบช่วงวันไหนเอ่ยเนี่ย
มาอบ ส่วนมาก มาได้ตลอดแม่
มันไม่ตลอด
ค่ะส่วนมากก็มาได้ตลอดถ้าแบบ
ถ้าสะดวก
เงินเวลาอะไรอย่างเงี้ยสะดวกแล้วก็เพื่อนชวนด้วยอะไรด้วยค่ะ
เพื่อนชวน ปกติเราจะมาช่วงเย็นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอออ๋อคือทุกวันไม่จำเป็นต้องเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะหรือเอาตามสะดวกมากกว่า
ไม่ ไม่ตามสะดวกค่ะ
เอา ตามเรื่องสะดวกอ๋อโอเคเป็นลักษณะปกติเราอบครั้งหนึ่งกี่ชั่วโมงเนี่ย
อุ้ยหนู หนูไม่ให้ถึงสองชั่วโมงนะแม่
อ๋อ
ค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าแบบถ้าเยอะกว่านี้หนูเหนื่อย
อืมอ๋อ
ค่ะประมาณแบบ สามสิบนาทีหนูก็อันนี้แล้วสองรอบสามรอบหนูก็
อ๋อ แต่พี่เคยเห็นเหนียงมาช่วงเช้าด้วยนะ
ใช่ค่ะเคยเคย
เออแล้ว ยังไงเช้ากับเย็นมันต่างกันยังไงเนี่ย <laughs> เออ
ช่วงเช้าที่ที่หนูมามันไม่แน่ใจว่าช่วงนั้นอากาศหนาวหรือเปล่า
หรือว่าตามสะดวกหรือเปล่าเออ อ๋อ
ค่ะแต่แต่หนูโอเคกับช่วงเย็นมากกว่าแม่
คือพอเราเลิกงานเสร็จทำอะไรเสร็จแล้วก็มาเนี่ยมันก็จะรู้สึกโอเคเนาะ
ใช่ใช่
ได้ยินมาจากไหนเนี่ยว่าอบแล้วมันคลายความเครียดเออเคยรู้มาจากไหน
อ่าได้ยิน ได้ยินแค่ว่ามาอบแต่ว่าหนูไม่รู้ว่าคลายความเครียดอะไรนะหนูก็มาตามแบบว่าเพื่อนชวนมาอบหนูก็มาลองลองมาอบใช่ค่ะ
อ๋อ อืม สมัยก่อนเมื่อ สิบ ปีก่อนไม่ได้รู้อะไรใช่ไหม?
ใช่ ใช่ค่ะมาอบหนูก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมันคลายเครียดอะไรนะ
อา
หนูก็มาตามเขา
มากับเพื่อน
แต่ ใช่มากับเพื่อน
<chuckles> มากับเพื่อน
ค่ะแต่ว่าของหนูคือหนูจะอบเสร็จหนูก็จะรู้สึกว่านอนหลับสบาย
อา
หายใจดีขึ้น
ค่ะ
ใช่แต่ที่แน่ๆคือหลับสบายใน
อ๋อ ค่ะ
ในในทัศนคติตัว
เออ ๆ ๆ ๆ ตามประสบการณ์ของเหนียงเนาะ บางบางคนก็รู้สึกแบบเบาโล่งตัว
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อัน อารมณ์ความรู้สึกมีอื่นอีกไหมเหนียง รู้สึกแบบโล่งโปร่งเบา เหมือนบางคน ครูบางคนน่ะ โล่งโปร่งเบาแบบ
รู้ สำหรับหนูนะหนูอบเสร็จหนูจะรู้สึกว่าเหมือนเราตื่นแต่เช้าอะที่เราเราลุกตื่นแต่เช้าเรารับอากาศบริสุทธิ์ช่วงเช้าอะไรอย่างเงี้ย
อา อ๋อมันจะรู้สึกสดชื่นแบบนั้น
ใช่ใช่
มันมีกำลังอย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ มันเพลียบ้างไหมเหนียงเวลาอบจริง ๆ เพลีย
เพลียนะแม่เวลาแบบไฟร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็รู้สึกแบบ
อืม อืม